ดิฉันเองรัฐบาลพร้อมสนับสนุนความสามัคคีความรักนี้ แล้วก็พร้อมที่จะสนับสนุนพี่น้องในภาคใต้ในทุกๆมิติ ที่สามารถทำได้นะคะ เมื่อกี้ทางท่านผอ.เองก็ได้กล่าวมาในเรื่องของน้ำท่วมแล้ว แล้วก็บอกว่าห้องนี้เนี่ยเคยน้ำท่วมถึง2 เมตรด้วยกัน มันเป็นปัญหาที่เดือดร้อนกับพี่น้องจริงๆนะคะ ตอนนี้รัฐบาลเองก็มีแผนในการที่จะดูแลทั้งระยะสั้นระยะกลางระยะยาว อันไหนที่รีบทำได้เรารีบทำก่อน เราอยากให้ทุกๆปีปัญหาเรื่องน้ำท่วมน้ำแล้งลดลงเรื่อยๆนะคะ อาจจะไม่สามารถหายไปได้ในทันที แต่อยากให้น้อยลงเรื่อยๆ อยากให้ปีที่แล้วที่เจอเป็นปีที่ แย่ที่สุดแล้ว แล้วค่อยๆดีขึ้นดีขึ้นทุกปี อันนั้นคือความตั้งใจจริงๆของรัฐบาล เพราะฉะนั้นจะมีเรื่องที่สามารถช่วยกันได้อย่างไร ก็ ขอให้มั่นใจว่าจะทำเรื่องนี้อย่างเต็มที่นะคะ แน่นอนมาถึงวันนี้ได้มีโอกาสเจอพี่น้องประชาชน ก็ขอให้กำลังใจค่ะ ปีนี้รัฐบาลมั่นใจว่าจะเป็นปีแห่งโอกาสของพี่น้องประชาชนทุกๆคน เพราะฉะนั้นก็ขอให้เป็นปีที่ดีนะคะ เนื่องในโอกาสวันปีใหม่ก็ขออนุญาตอวยพรเลยก็แล้วกัน ให้ทุกคนนะคะ มีความสุข มีจิตใจเบิกบานนะคะ แล้วก็มีแรงพลังที่จะทำเพื่อคนรอบๆข้างนะคะ เมื่อทุกคนคิดแบบนี้เราก็จะเผื่อแผ่ซึ่งกันและกัน แล้วก็รักแล้วก็สามัคคีซึ่งกันและกัน รัฐบาลพร้อมสนับสนุนทุกๆคนอย่างเต็มความสามารถ แล้วก็ยินดีมากๆที่ได้พบกับทุกท่านในวันนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับขอบคุณท่าน